ครับ มื้อนี้เสนอเมนู นี่ครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้มเปรตปลาไหลครับ ปลาไหลประมาณโลกว่าๆ ครับ สูตรผมนี่คือ จี่ข่าตะไคร้ กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง พริกสด จี่หอมๆ ต้มใส่ปลาไหลครับ หาเบิ่งครับ ขั้นตอนเรื่อย นี่ครับ นี่แหละครับ จี่ข่าหอมอย่างเรียบร้อยนะครับเนาะ พริกสด ทั้งพริกแห้ง ทั้งตะไคร้ มะขามเปียกครับ ต้มเปรตปลาไหลบางคนใส่เบิดโต แต่ว่าอันตรายครับ มันติดเบ็ด ไปสับเป็นท่อนทีละ น้ำกำลังเดือดพอดีครับ ลงก่อนเลยเครื่อง ขามเปียก เทียมครับ ต้มเปื่อยๆ ครับ ส่งท้ายปีเก่า เกลือปรุงไปก่อนครับ เดี๋ยวปรุงรสใส่ไปก่อน น้ำเดือดลงปลาไหลเปื่อยๆ ครับ สัก 30 นาที เปื่อยแน่นอนครับ น้ำเดือดแล้วครับ ปลาไหลลงครับ ธรรมดานะครับ ลูกก็ต้องเลี้ยง ปลาไหลก็อยากกิน
เล่นแท็บเล็ตไปเลย
มันหยุด ยังไงลูก กินกับพ่อไหม รอมันเปื่อยก่อนครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง กำลังเดือดครับ แต่ว่าบ่ทันเปื่อยครับ เติมน้ำปลาแดกกับเกลือไปอย่างเดียวกับผงชูรสครับผมนี่ เครื่องปรุงไว้อย่างไรครับ กับมะขามเปียก ส้มนัว ส่ำนั้นนี่ครับ รสชาติผมได้ที่แล้ว แต่ว่ารอให้เปื่อย พอเปื่อยปุ๊บ นี่ครับ ยอดกะเพราดอก มีแต่ดอกล้วนหอมๆ ครับ ถิ่มใส่ เปื่อยแล้วถิ่มใส่ จบภารกิจครับ กินได้เลยครับ หากินนำกันนะครับ ต้มเปรตปลาไหล แซ่บนำกันครับ ฮ้อนๆ เมียก็บ่กินนำครับ กินผู้เดียวบ่ไปดอกมึงแล้ว สองคาบดอกมึงแล้ว เปื่อยๆ ครับ ปลาไหล บอกคำเดียวเลยครับว่าแซ่บ
นี่ก็เป็นตาอร่อยเถอะ อันละ 10 บาทนะ
อันละ 20
เอาบอกว่า 10 บาทนะ
ก็มันลดราคาอยู่ไง
เอา ยังไม่ยังเนี่ย
มันลดราคาของทอนมา 6 บาท
สูตรจี่หอม จี่ข่าตะไคร้ กระเทียม พริก